สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone นะครับ วันนี้จะทำรายการที่มีชื่อว่า Vbaseone Podcast ตอนที่ สี่ กับประกาศคำสำคัญอีกแล้วนะครับ กับตอนนี้ชื่อช่องใหม่เปลี่ยนชื่อแล้วมีชื่อว่า Sentaing มันจะหมายถึงอะไรกันบ้างนะครับผม ช่องนี้จะเน้นไปที่ content หลัก แต่ละอย่างทั้งหมด สาม อย่างในช่องเดียว เพราะว่าประกาศว่าช่อง V Series ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Sentaing อย่างเป็นทางการ แล้วก็ประกาศถูกยกเลิกทำ content บันเทิงเกาหลีอย่างเป็นทางการแล้ว เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เรื่องนี้รายละเอียดมาให้ฟังครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยครับ content ดังต่อไปนี้เริ่มต้นที่ NewJeans กันก่อนในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีสมาชิกใครบ้าง มีน้องฮันนี่ พี่มินจี พี่ฮเยอิน พี่แฮริน แล้วก็พี่เตเนียลนะครับ ซึ่ง NewJeans นะครับ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ผมทำ content มาตลอดเลยครับ ยาวไปนู่นเลยครับ ฝากอุดหนุน NewJeans มาตลอด โอ้โห วงนี้ แบบว่าโอ้โห สุดยอดกันไปครับ ซึ่งสุดยอดมากครับ แต่ละวงครับ เมื่อวานนี้ไม่ดูไลฟ์สดมาใช่ไหม ตอนปาร์ตี้คริสต์มาสนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าไอ้ content NewJeans เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ทำมาอย่างดีครับ แต่ว่าพี่แกของเราเนี่ยโอ้สุดยอดมากครับ ส่วน content ที่เหลือในอีก สอง ปีก็คืออย่าง Metal Hero แล้วก็ไปไอปีปีไปปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็จะเป็น Super Sentai นะครับทำออกมาเรื่อยๆครับรวมไปถึงการรีวิวของเล่นอยู่ในช่องใหม่ไปเลยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย content นี้จะเป็นอย่างไรความแตกต่างอยู่ที่ช่องนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดแล้วมันหนักใจนะเว้ย เอออย่างนี้ได้ฮะ แต่ว่า content NewJeans ที่เป็น content ที่มันมีความหลากหลายครับ แต่ว่ามันก็ดูปลื้มใจนะฮะสำหรับแฟนดอมนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมทำมาไม่กี่คลิป สิบสี่ รายการแล้วในช่องเอ Sentaing นะครับ แต่ว่าช่องนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าทำ content NewJeans เพราะว่าทำรายการอย่างเช่นมี member ห้าคนครบเลย แต่ว่าสมาชิกก็นะอึ้งใจไปหมดเลย โอ้โห เป็นเด็กน้อยอยู่กระต่ายฮะ แต่ว่า เฮ้ย ใครจะไปรู้ว่าไอ้วงนี้ไม่ธรรมดา ออเราเดอร์พี่แกเก่งสุดต่อจาก บี ที เอส หรือเปล่า โอ้โห เรียกว่า พลังเยอะมันเหนือกว่าวง Triple S อีก โอ้โห ชิบหายกันไปฮะ แต่ว่าอีกวงหนึ่งก็คือว่า NewJeans เนี่ย พี่แกน่ะสุดยอดกันแล้วครับ แต่ว่าเป็นวงที่เขาทำ content มา ผมก็เลยตัดสินใจว่าทำ content แต่ NewJeans อย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะไม่ง้อใครแล้ว แต่ว่า content นี้เป็น content ที่น่าจะโอเคนะครับ ก็ทำมาได้ดีนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าทำพอดแคสต์ผมจะไม่ทำลงในเอ่อ Bilibili นะ เดี๋ยวมันโดนผิดกฎ <laughs> ไม่ใช่อะไรครับ แต่ว่าไอ สำหรับสมาชิก NewJeans มีใครกันบ้าง มีน้องฮันนี่ มีพี่มินจี มีพี่เดเนียล มีพี่แฮริน และก็พี่เยอิน มีครบหกคน น้องเล็กคือฮันนี่ไม่ใช่แล้วฮันนี่ยังอายุน้อยอยู่ <laughs> นะครับ แต่ละคนเนี่ยมีความสามารถ มีท่าทางอะไรกันบ้าง โอ้โห นี่อลังการงานสร้างมากแต่ละคนเลย แต่ว่า content NewJeans นี่น่าสนใจ ผมทำมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีเวลาทำต้องขออภัยด้วย อยู่ในช่องของ Sentaing ครับ ประกาศเปลี่ยนชื่อแล้วครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายการค้าอีกช่องหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีแค่ช่อง Vbaseone เท่านั้น มีช่อง Sentaing ซึ่งเป็นช่องใหม่นะครับ แต่ว่าเป็น content ที่มันมีสาม content ที่มันแนวแนว NewJeans บ้าง แนวเมทัลฮีโร่บ้าง แนวซูเปอร์เซนไตผมเลือกแค่สามแนวนะครับ นอกนั้นแนวอื่นไม่สนนะครับ แนวอื่นที่เป็น NewJeans นะครับ แต่ว่าโอ้โห เรียกว่าอลังการมากครับ ตอนนั้นเขาเป่าเค้กอะไรไม่รู้นะฮะ ก็เรียกว่า เอ้ย มีชงมีฉากด้วยนะ ซึ่งใครทำคิด content ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็น่าปลื้มใจครับ แต่ว่าผมก็เลยคิด content ไม่ออกได้ไง <laughs> เออ ผมเนี่ยแสดงว่าผมเนี่ยก็แฟนดอม NewJeans มาเยอะ เออ อันนี้พอสมควรได้นะ แต่ว่ามันก็โอเคนะ ชาวปันนี่ทุกคนเนี่ยแม่งประกาศทั่วโลกนะฮะ ซึ่งถามว่าพี่แกของเราเนี่ย อืมทำไงต่อฮะ เพราะว่าเรามี content สายฮาด้วยนะ เออ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ต้องเป็น content สายฮา NewJeans ก็บอกอย่างนี้เลย เออ คลิปนี้ไม่ธรรมดานะ อันนี้แต่ละคลิปเลย โอ้โหเรียกว่าอลังการมาก <laughs> คือกดคลิปกดติดตามด้วยนะ เพราะว่าช่องผมเนี่ยก็กำลังพัฒนาอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ธรรมดา ก็เรียกว่า content ที่ปลื้มใจมาก ปลื้มใจไง เพราะว่ามันสุดเหวี่ยงไงไม่รู้ เออมันเหวี่ยงอยู่ที่เหวี่ยงเส้นชนป่ะ เออ อันนี้แต่ละคนเลย เพราะว่าต่อไป content NewJeans ก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว <laughs> คือไม่ธรรมดามาก คือเขากำลังเจาะยางอยู่ <laughs> นี่เหรอพอดแคสต์ที่กูว่าเนี่ย โอ้โห อันนี้คือฮาเนี่ยอ๋อ เรียกว่าคิดฮาเลยอันนี้อันนี้คือความฮานะ ใช่นะครับ นั่นคือการทำ content NewJeans นะ หลายผมไปดูมาเป็นคลิปฮา อันนี้คือความฮาเลย แต่ว่าสิ่งที่ฮาที่สุดคือว่าแต่ละคนเนี่ยชอบมาก โอ้โห ประแซวกันได้ฮะ ก็เรียกว่าเอาจริงเอาจังเลยนะครับ ซึ่ง content NewJeans ก็ประมาณเท่านี้ content ต่อมาคือสายเมทัลฮีโร่อันนี้ผมทำยากมากๆครับ แต่ละเรื่องเนี่ยมันบทบาทได้น้อยนะครับ บางซีรีส์เนี่ยโอ้โหใส่ชุดเกราะเหล็กครับ ผมจะทำ content ได้ก็มีเวลาทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้แล้วแต่ผมเท่านั้นนะครับ ต่อไปทำ content เสร็จ ก็ทำนู่นต่อแล้วนะครับ คิดว่า รายการนี้เป็นรายการพูดคุยกันไปครับ แต่ไอซีรีส์ Metal Hero เนี่ยขวัญใจมหาชนมาเกือบ เก้า ปีมั่ง แปด ปี เก้า ปีครับ จะใกล้ครบ สิบ ปีก็ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไหน ต่อมาก็คือพวกของเล่น Metal Hero เนี่ยก็ไม่ค่อยฮิตเหมือนกับซีรีส์หุ่นเบรฟยูชานี่แหละ แต่หนัง Metal Hero ของตัวเอกเนี่ยมันเรตติ้งต่ำ ก็เลยทำให้คนดูรู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายมาก <laughs> ไปยังฟังหนังซุปเปอร์เซนไตโอ้โห มึงฮิตกันตลอดเลยครับ ผมก็เลยทำ content ซุปเปอร์เซนไตออกมา แล้วคราวนี้มันจะพูดคุยเรื่องของเล่นเซนไต ผมก็จะรีวิวของเล่นเซนไตในช่องใหม่เท่านั้นนะครับ แต่ว่าช่อง Vbaseone จบกันเท่านี้ เหลือแค่ช่องที่มันเป็นสายของเล่นหลัก ผมทำแต่ไม่ได้ตั้งมาสร้างมาเพื่อเด็กนะ เพราะเดี๋ยวมันรายได้ลดลงของทาง YouTube อ่ะคิดว่าคงจบนะ ก็คือช่องใหม่จะเปิดให้บริการวันที่ สิบเจ็ด มกราคมในปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะจะเปิดให้ใช้งานกันแล้ว ช่องใหม่ของเราเหนือกฎเกณฑ์แม่อันนี้สุดยอดกันแล้วนะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยมาพูดคุยกันได้ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Vbaseone ด้วยครับ แล้วก็เปิดตัวช่องใหม่นะนะ คือไอช่องนี้มีชื่อว่า Sentaing ช่องใหม่ล่าสุดที่เริ่มผลิต content ใหม่กันเร็วๆนี้นะครับ ก็เรียกว่าสนใจก็ติดตามได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าจบกันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอดแคสต์ตอนหน้าครับจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายโชคดีกันนะครับ